สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kae Channel วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูไข่ คั่วไข่ทรงเครื่อง เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ กินได้กินดีอร่อยๆ ไปเลยค่ะ เราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็พริกนะคะ ล้าง ทำความสะอาดนะคะ มาค่ะ เราก็จะเริ่มหั่น ผักชีต้นหอมนะคะ ผักชีนะคะ เราก็จะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมให้กับไข่นะคะ เวลาเราผัดเสร็จ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ ก็เราก็จะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ หั่นเตรียมไว้ก่อน เพิ่มสีสัน ให้ไข่ดูน่ากินขึ้นนะคะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ เราจะหั่นพริกสีแดง พริกจินดาแดงเนี่ยค่ะ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกัน เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่นะคะ เวลาผัด มันจะเผ็ดไม่มากนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ย ถ้ามันสุกแล้วอ่ะ ความเผ็ดมันจะลดลง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนพริกสีเขียวเนี่ยนะคะ เราจะใช้บุเอานะคะ ทุบเอาพอแหลกพอนะคะ แต่ก็แล้วแต่บางคนก็จะหั่นไปเลย ทั้งหมดนะคะ บางคนก็จะ ทุบเลยทั้งหมดก็ได้นะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ เผอิญมีในตู้เย็นนะคะ ก็เลยจะเอามาใช้สำหรับจัดจานเพิ่มความสวยงามนิดหน่อยนะคะ <laughs> ต้องใช้พ็อปช่วย <laughs> มาค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมไข่กันนะคะ ไข่ที่จะใช้เนี่ยหกใบนะคะ ที่จริงมันก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันเป็นไข่ใบเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอกเตรียมไว้ก่อนเลย ใส่ถ้วยเตรียมไว้ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเล็กมาก ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบที่จะใช้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่คั่ว คั่วไข่ทรงเครื่อง <laughs> ไปค่ะ เรามาผัดกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ เอามาผัดให้หอมก่อน ให้เหลืองหอมก่อนนะคะอันนี้เราก็ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้กระเทียมมันสุกเหลืองพอๆกันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปสักนิดนึง เพิ่มความกรอบให้กระเทียมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต้องคอยคลุกคนบ่อยๆนะคะ เพื่อกระเทียมมันจะได้เหลืองเท่าๆกัน แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าเราปล่อยไม่คนเนี่ย มันกระเทียมมันจะเหลืองไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ ตอนนี้กระเทียมของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักเก็บไว้หน่อยนะคะ เอาไว้โรยหน้า <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ที่เราตอกไว้ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งคนมาก รอสักพักหนึ่ง ให้ไข่มันสุกประมาณหนึ่ง ไม่งั้นมันจะเละเกินไป เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนทีละนิดนะคะ นี่นะคะ กลิ่นหอมเลย ตอนนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ ซอยเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยทั้งสองอย่าง แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย เพิ่มความหวานนะคะ เพราะว่าไข่ทรงเครื่องตัวนี้มันจะเป็นสามรส เผ็ดเค็มหวานนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครชอบรสชาติแบบไหนก็เพิ่มเติมเอาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกเนี่ยพอมันโดนความร้อนแล้วมันจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเผ็ดมากไป เนี่ยค่ะ สีสันสวยงามมาก แล้วก็เติมน้ำปลานิดหน่อย หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ใครสนใจเอาไปทำกินได้นะคะ เมนูนี้ไม่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> ชิมรสปรุงได้ตามต้องการนะคะ ถ้ามันอ่อนอะไรไปก็เติมได้นะคะ นี้เราขอเติมน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าหวานน้อยไปหน่อย แล้วก็ตามด้วยผักชีต้นหอมนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย มาค่ะ เรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยกเสิร์ฟตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ใครสนใจไปทำกินกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เผื่อคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดชมนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากเลย คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ